ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง SURVIVE SOUL YAOI Novel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับนิยายเซตที่ 13 เรื่องที่ 1 ของ SURVIVE SOUL ค่ะ มีชื่อเรื่องว่า ก่อการร้ายหัวใจระห่ำของผู้ชายสายพันธุ์โคตรโหด
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวายชายรักชายแนวผู้ชายท้องได้ อาจมีถ้อยคำและความรุนแรงทางเพศ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม รายชื่อของสถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงจินตนาการที่ผู้เขียนได้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่เพียงเท่านั้น จึงเหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
EP ที่ 1 ชายป่าเถื่อนในดินแดนอันแร้นแค้น เกลไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวจำได้นั้น เขากำลังอยู่ในงานเลี้ยงเฉลิมฉลองวันเกิดของตนเอง เนื่องในโอกาสที่เจ้าตัวอายุครบ 19 ปี หากแต่พอเขาดื่มแชมเปญที่ป้าและลุงของเขายื่นส่งมันเข้ามาให้ หัวสมองของเขาก็ขาวโพลน ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงหน้า ถูกตัดให้กลายเป็นภาพขาวดำ และเลือนหายเป็นสีมืดไปในโดยทันที เสียงของใบพัดจากฮอลำใหญ่ ดังวกวนเข้ามาภายในหู เกลตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวของเขานั้นกำลังถูกมัดมือด้วยเชือกคล้าวไขว้ไว้ที่ตรงกลางหลัง และปากของเขาก็โดนปิดผนึกไว้ให้ไม่อาจส่งเสียงโดยเทปกาวแผ่นสีเงิน เกลถูกทิ้งให้นอนอยู่ตรงปลายเท้าของชาย3คน ที่มือถือปืน M16 มีหนวดเคราเยาวลกรุงรัง โพกผ้าไว้บนศีรษะ และสวมใส่ชุดคลุมกายสีเทากับสีครีมเก่าๆ ลักษณะเหมือนชุดของชายชาวมุสลิมทั่วๆไป แต่ที่ไม่ปกตินั้นก็คือ เรื่องที่ทั้ง3คนนี้จ่อปลายกระบอกปืน M16 แล้วก็เล็งตรงมาที่ยังหัวของเขากันอย่างพร้อมเพรียงกันเครื่องบินที่ใช้ขนอาวุธทางการทหารกำลังจะดิ่งหัวลง เพื่อเตรียมจอดตรงรันเวย์เบื้องล่าง ทำให้ชายผู้คุมเกลทั้ง3คนแสยะรอยยิ้ม ยิงฟันดำแสดงความเยาะหยัน พวกมันทั้งสามที่นั่งคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน จึงใช้เท้าเพื่อค้ำยันเบรกล่างเกลที่นอนล่วงอยู่กึ่งกลางระหว่างปลายเท้าของพวกมันทั้ง3คน ตอนที่เครื่องบินได้ทำการดิ่งหัวลงเพื่อเตรียมจอด ปลายกระบอกปืน M16 จ่อหัวเกล บังคับและทำทีท่าพยักพเยอ ให้ตัวเกลนั้นลุกขึ้นมาจากท่านอนราบอยู่ตรงกึ่งกลางปลายเท้าของพวกมันทั้งสามคน พวกมันใช้ปลายกระบอกปืนดันศีรษะเกล บังคับให้เขาต้องเดินลงบันไดของเครื่องบินไป สายลมร้อนปลิวว่อนเข้ามากระทบร่างโปร่งที่ถูกแดดร้อนแรง ลาดเรียจนแสบผิว ในทันทีที่ร่างเพรียวของเกลได้ก้าวขาออกมาจนพ้นด้านในของเครื่องบินตรงบันไดขั้นแรก สายตากลมคู่สีเขียวอ่อนทอดมองไปโดยรอบ ก็เห็นแต่เพียงความเวิ้งว้างของท้องทะเลทรายสีส้มที่ร้อนระอุ กับกระโจมสีขาวที่ถูกกางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอยู่หลายหลัง พร้อมกับรถจิ๊ปและรถหกล้อกองกำลังของพวกทหาร ซึ่งจอดเรียงราย อยู่ไม่ห่างจากกระโจมเรือนผ้ากางสีขาวจำนวนมากเหล่านั้น สายตาที่น่ากลัวของผู้ชายหนวดเคราและผมเผ้าที่รกรุงรัง จดจ้องมองมายังเกล โดยมิอาจละสายตาออกไปด้วยนั้น ช่างมองดูน่าหวาดกลัวซะเหลือเกิน หนุ่มน้อยชาวไทยวัยเพียงแค่19 ปีเต็มบริบูรณ์ในเมื่อวานนี้ ได้แต่มองสิ่งรอบตัว และผู้คนที่ล้วนเป็นชายหน้าแปลก ผมเผ้าหนวดเครายาวเฟื้อย มองดูน่ากลัว สวมใส่เสื้อผ้ารุ่ยร่าย ยาวกรอบพื้น ในมือของพวกเขาทุกๆคน ล้วนถือปืนกระบอกยาวไว้ในมือกันครบหมดทุกคน อัลลาบินซาหัด ทายาทคนโต ของหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อตั้งฮันซาเลาะที่เป็นกลุ่มหลักๆของผู้ก่อการร้ายสากล และสร้างความไม่สงบภายในประเทศฮักกานิสถาน ยืนมองร่างโปร่งบางของชายเอเชียที่น่าจะมีส่วนผสมของความเป็นลูกเสี้ยวมาจากทางฝั่งฝ่ายยุโรป ที่โดนคนของตน จับมัดมือไขว้หลังไว้ด้วยเชือกเคล้าเส้นหนาแน่น และโดนปลายกระบอกปืน M16 จ่อไว้ที่ตรงด้านหลังหัวเขา ให้จำใจต้องทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าของชายร่างบึกบึนกำยำ ที่มีผมและเครายาว ดูรกรุงรังจนดูยุ่งเหยิงเสียจนน่ากลัว มีหนำซ้ำ ชายผู้ซึ่งเพิ่งหย่อนตัวนั่งอยู่บนโซฟาหนังแกะสีดำหรูหราตรงหน้า ยังใช้ดวงตาคมกล้าสีน้ำตาล จ้องเพ่งมามองดูที่เกลได้อย่างน่ากลัวเป็นที่สุด เอาตัวมันไปขังไว้ในห้องขัง ทุ้มเสียงเปล่งภาษา ที่เกลไม่อาจคุ้นเคยเลยของคนผู้มีดวงตาคมหล่อดุ ซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาตัวหรูตรงหน้าตน ทำให้เกลหวาดกลัวเขาเป็นอย่างมาก หากแต่ปลายกระบอกปืนที่จ่อหัวของเกลอยู่ ก็ย้ำเตือนว่าให้เกลต้องยินยอมทำตาม ยอมลุกขึ้น และเดินไปตามที่ทิศทางของปลายปืนยาวนั้นบังคับ รอบนี้ทำไมถึงได้คนมาเพิ่ม เสียงนิ่งเข้มที่เย็นชาเอ่ยถามหัวหน้ากอง ที่เขาสั่งการให้ไปขนย้ายอาวุธสงครามเพื่อเตรียมมาใช้หนุนในกองทัพของตน เป็นของแถมและของสมนาคุณจากคุณโกศินทร์และคุณภาวดีครับนาย อัลลาพยักหน้า ในแววตาคมเฉียบเรียบเฉย เขาเข้าใจแล้ว ว่าสองคนผัวเมียนั่น ที่เป็นนายหน้าในการเจรจาขอซื้ออาวุธจากพวกจีนและรัสเซียขนมาให้เขานั้น คงจะต้องการที่จะให้ตนช่วยกำจัดหลานชายซึ่งเป็นทายาทคนเดียวของนักธุรกิจหมื่นล้านที่เป็นน้องชายของทั้งสองคนนั้น ให้หายสาบสูญออกไปให้ไกลๆพ้นจากกองมรดกของน้องชายและน้องสะใภ้กันสินะ เม็ดเงิน และศูนย์รวมของอำนาจ มันช่วยกระตุ้นความชั่วนี้ให้ทำงานได้ดีกันเกินคาด และแถมยังลุกลามกลายเป็นไวรัส ทำให้พวกนั้นต้องหันมาฆ่าแล้วก็กำจัดพวกเดียวกันเอง อัลลาคิด เขารู้ดีตั้งแต่แรกเห็นเด็กหนุ่มใบหน้าสะดุดตาคนนี้ ถูกคนของตนบังคับเอาปืนจ่อหัวให้เดินเข้ามานั่งคุกเข่าลงต่อหน้าตนด้านในกระโจมแล้ว เกลเกติรัตน์ รัตนกิจกุลคือลูกชายคนเดียวของนายกีรติรัตนกิจกุล ทายาทมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆชาวไทย ที่เป็นเจ้าของบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่ภายในประเทศ และแน่นอนว่าชิ้นส่วนบางอย่างหลายตัวก็ดันถูกขโมยเพื่อนำไปใช้ผลิตเป็นอาวุธสงครามโดยนายโกศินทร์รัตนกิจกุล พี่ชายแท้ๆร่วมสายเลือดของเขา แต่กระนั้น อาวุธที่พวกกองทัพฮันซาเลาะต้องการที่จะใช้เพื่อทำการโจมตีกองทัพของทหารเหล่าชาติตะวันตก ที่ได้ส่งกองทัพเข้ามาตั้งแคมป์กันอยู่ภายในฮัฟกานิสถานในหลายๆเขตพื้นที่ก็ยังคงไม่เพียงพอ เขาจึงสั่งให้สองผัวเมียผู้โลภมากนี้ช่วยไปเป็นนกต่อในการเจรจาซื้อขายอาวุธสงครามเข้ามากักตุน จากพวกรัสเซียและจีน เพื่อหนุนกองกำลังและฐานทัพของเขาให้มันเข้มแข็งขึ้นไปยิ่งกว่าเดิม อันลาเดินออกมามองดูพวกเหล่าทหารเกณฑ์ใหม่ ที่เป็นพวกอาสาสมัคร กำลังทำการฝึกโหด ที่ตรงด้านนอกท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ ลาดเลียแผดเผาผิวเนื้อกายของพวกเขา ไฟที่ลุกท่วมในบางเขตพื้นที่ของหมู่บ้าน ที่อยู่ไม่ห่างออกไปไกลจากจุดที่หน่วยของกองกำลังที่เขาได้ตั้งแคมป์กันอยู่นี้ บ่งบอกได้ว่า เริ่มมีการปะทะและต่อสู้กันเข้มข้นขึ้นไปกันเรื่อยๆ ระหว่างกองกำลังฮันซาเลาะและหน่วยทหารชาวตะวันตก ที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อรักษาความปลอดภัยตามเขตพื้นที่ต่างๆภายในฮักกานิสถาน นายครับ เราจับสาวงามที่เป็นคนสวยที่สุดประจำหมู่บ้านนั้นมาไว้รอนายที่ตรงด้านในแล้วครับ ร่างที่สวมชุดกลุยทรงยาวสีน้ำตาลไหม้เดินเข้ามารายงานอันลา เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่อันลาได้ทำการส่งตัว แบ่งทีมพวกนี้ออกไป ให้ทำการวางระเบิดตลาดสดภายในหมู่บ้านข้างหน้านั้น เพราะที่นั่นเป็นฐานทัพที่พวกทหารชาติตะวันตก ใช้เป็นที่เก็บสะสมอาวุธสงครามและเสบียง เสียงเฮลั่นโห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับโชว์ปืน M16 ขึ้นมาจนสุดทางที่พวกนั้นยืนเกาะขอบของรถหกล้อขนอาวุธสงครามมา บ่งบอกถึงชัยชนะที่ได้มาพร้อมอาวุธสงครามที่เป็นเป้าหมายบรรจุไว้เต็มคันรถบรรทุกนั่น การวางระเบิดตลาดสดในย่านกึ่งกลางศูนย์รวมเศรษฐกิจอันเฟื่องฟูของกลุ่มพวกชาวบ้านเป็นเพียงกลลวงเพื่อตบตา อันลาต้องการหลอกล่อให้ทหารหน้าโง่พวกนั้นมันขนคนและปืนออกมานอกรังเพื่อมาปราบปรามพวกเขา และหลังจากนั้นในส่วนหน่วยกองโจรที่เหลือของเขาจะได้เคลื่อนพลเข้าไปขโมยอาวุธภายในคลังของพวกมัน พร้อมกันกับการวางระเบิดลังของพวกมันซะให้สิ้นซาก ไม่ให้เหลือดังเช่นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนเวลานี้ รถหกล้อหลายคัน ที่ขนอาวุธสงครามสัญชาติตะวันตก เคลื่อนเข้ามาจอดไว้กันที่ตรงฐานที่ตั้งของกองกำลัง พร้อมกับร่างของสตรีทั้งสามนาง ที่สวมใส่ชุดคลุมยาวผืนสีดำคลุมกายรุ่ยร่ายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า พวกเธอโดนคนของอันลา ใช้ปืนจ่อบังคับให้เดินเข้าไปภายในกระโจมของนายใหญ่ ที่อันลาเพิ่งเดินออกมายืนดูเหตุการณ์ความพินาศของพวกมักกันได้ไม่นาน ก่อนที่จะออกเดินทางออกไปเสี่ยงกับลูกปืน แล้วก็ลูกระเบิด แล้วก็เหล่าส้นตีนของเหล่าพวกชาวเมืองค่อนทั้งประเทศ เขามักจะทำการย่ำยีศักดิ์ศรีของอิสตรี ปลุกสายเลือดชั่วภายในตัว ให้มันได้ทำการตื่นตัว เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องกันขึ้นมาเสียก่อน ฆ่าอย่างไร้ความปราณีต่อทุกคนและทุกผู้ ซึ่งเข้าขวางทางอุดมการณ์เขา นั่นคือหลักการของพวกฮันซาเลาะ หลังจากที่ได้ตามไปเก็บกวาดงาน ที่พวกลูกน้องปลายหางแถวทำเละเทะไว้ เขาก็โหนตัวเองขึ้นไปนั่งบนรถจี๊ป เพื่อกลับเข้ามายังฐานในช่วงตอนหัวค่ำ ขายาวเดินก้าวตรงเข้าไปที่ยังภายในกระโจมที่พัก ในฐานทัพชั่วคราวของพวกเขา ซึ่งก็มักที่จะถูกเคลื่อนย้ายฐานของกองกำลังกันไปทั่ว เพื่อไม่ให้กองทัพพวกต่างชาติมันตามตัวเจอ พวกฮันซาเลาะ ใช้ชีวิตอยู่ดังกับผี ซึ่งไร้เงาไปวันๆ และเคลื่อนย้ายถิ่นฐานที่ตั้งของกองทัพผู้คนกันไปในแต่ละที่ วางกองกำลังอยู่กันไม่เป็นหลักแหล่ง อาศัยการโจมตีแบบเป็นกองโจร เพื่อไม่ให้พวกมักกันมันจับตัวพวกเขาได้ หลายชั่วโมงผ่านพ้นไป 1 ทุ่มตรง บรรยากาศของทะเลทราย ที่เวิ้งว้างและน่าหวาดกลัว มีหนำซ้ำบรรยากาศภายด้านนอกยังแตกต่างออกไปจากในช่วงของตอนกลางวัน ซึ่งทั้งร้อนและอุออกไปไกลอย่างสุดขั้ว ลมทะเลทรายพัดผ่านความเวิ้งว้างของเม็ดทรายสีส้ม เมื่อยามแสงสว่างขององค์เทพราได้เร้นหลบ เพื่อซ่อนกายอยู่ภายใต้กลีบเมฆในช่วงเวลาของราตรีกาล คงมีแต่แสงของคบเพลิงไฟ ที่ส่งผ่านความร้อนระอุ และกองไฟหลายแห่งถูกจุดก่อขึ้นแค่เพียงบางจุด อยู่ห่างไกลกันออกไปอยู่หลายเต็นท์กระโจมเพิงที่พักสีขาว ซึ่งถูกกางไว้มากกว่า50กว่าหลัง เหล่ากองกำลังผ้าโพกหัวสวมใส่ชุดสีขาว ของเหล่าชายหนวดเครายาวรกรุ่ยร่าย พร้อมกับในมือที่ควงถือปืนยาว M16 เดินผ่านเพ่นพ่าน คงเป็นเรื่องอันยากนักหนา ที่พวกเชลยศึกจากทุกแขนงทั่วทุกสารทิศ ซึ่งถูกจับตัวมากักขังไว้ในที่ไหนสักแห่งของค่ายกักกันนี้ จะสามารถหลบเล้นกายเพื่อหนี เล็ดลอดซ่อนตัวออกไปจากเขตของค่ายฐานทัพแห่งนี้ และพบเจอกับอิสรภาพภายนอกได้ จบตอน สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SURVIVE SOUL ค่ะ เขียนและแต่งและอ่านนิยายทุกเรื่องที่ลงในช่องนี้ค่ะ ก็เรื่องนี้เรียกได้ว่าดูเดือดเผ็ดมันนะคะ เป็นอีกเรื่องที่เป็นแนวทะเลทรายนะคะ ใครที่ชอบแนวพระเอกสายโหด สายระห่ำ รับรองเรื่องนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน ก็อย่าลืมติดตาม EP หน้าเป็น EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ